ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับหน้าเดสก์ท็อปของผมเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมมาสอน ลง skin นะครับผมของรหัส ID แท้นั่นเองนะฮะ ID เถื่อนก็เดี๋ยวจะทำเป็นอีก part หนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างจาก ID แท้ เยอะเลยนะครับ เรามาดูกัน ให้คุณเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วคุณเข้าไปที่เว็บ minecraftskin.com นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ description นะฮะ แล้วในนี้คุณก็จะเห็นว่ามันมี skin มากมายนะฮะ เยอะมาก แล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้ skin ไหนนะครับ ส่วนของผมก็มีนะฮะ นี่สมัครไว้ นะครับผม แล้วผมก็จะมาอันนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ก็ อยากใช้ใน รูปแบบนี้ไม่อยากทำอะไรเพิ่มแล้วก็ คลิก Upload to Minecraft นะฮะ แล้วมันก็จะ มาดูกัน มันก็จะ โหลด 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 มันก็จะให้คุณล็อกอินเข้าไปแล้วมันก็จะ ยืนยัน การเปลี่ยน skin นะครับผม หรือถ้าคุณไม่ชอบ skin นี้ คุณก็สามารถ ปรับแต่ง skin ของคุณเองได้ ก็คือคลิกที่ edit skin นะครับผม ก็ใช้คล้ายๆกับโปรแกรม Paint นั่นนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วพอลงสีก็เป็นจุดแบบนี้นะครับ ย้อนกลับได้ มียางลบ มีก๊อปสีได้ มีแปรงทาให้เป็นแถบ โอเค ถือว่าเป็นหน้าเว็บที่สุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ skin ผมที่ว่าผมแต่งค้างไว้ นะครับแล้วผมก็จะมาแต่งหูฟังเพิ่มอีกหน่อย เพื่อความสวยงามนะครับ ผมจะตัดตรงนี้ไปก่อนนะฮะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ใช้เวลา edit ไปนานพอสมควรเนื่องจากเน็ตหายไป ผมก็เลยทำผมใหม่ สีผมใหม่ไปเลย เป็นสีดำนะฮะ วิธีที่1นะครับ ผมให้คุณดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไปไว้ที่ เดสก์ท็อปเลยนะครับผม หรือวิธีที่2นะครับ วิธีที่1พักไว้ก่อนนะ แล้วก็เอา upload to Skindex นะครับ ก็คือ login to upload นะครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้ login นะฮะ ถ้ายังไม่ได้ login เนี่ย มันก็จะให้ มันก็จะให้ล็อกอินนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราไม่มีรหัสอะไรเนี่ยให้เราสมัครใหม่ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณว่างที่จะมา ทำ skin เล่นนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเว็บบอร์ดที่ จะเอา skin ที่คุณทำนะฮะ skin ที่คุณทำนะจะมีคนเห็นทั่วโลกนะครับผม เหมือนประมาณว่า ประกวดนะฮะ โอเค description ไม่ต้องใส่มัน ตรงนี้ก็จะมี skin name นะครับผม ก็จะเป็นชื่อ skin ที่คนอื่นเห็นนะครับ tag นะฮะ tag ก็คือเวลาค้นหาเราจะให้หาในชื่ออะไรบ้างนะครับ นี่ก็ตัวฮะ ไม่อย่างเดียวเลย แล้วอันนี้จะเป็นตัวยืนยันนะครับว่าไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อัปโหลด another skin นะครับ ก็คือ อัปโหลด skin มาเพิ่มเติมนะครับ return to home page ก็คือจะ back ไป home ของอันนี้นะครับ Where upload the skin นะครับ ให้คุณคลิกที่ตรงนี้ครับ วิธีที่ 2 นี้จะจบลงที่ตรงนี้นะครับผม ก็คืออย่างนี้เลย แล้วก็คลิก upload to Minecraft เหมือน ขั้นแรกที่ เคย ทำให้ดูไปนะครับ ผมเอาละ วิธีที่ 2 นะครับ ให้คุณไปที่ minecraft.net เลยนะครับผม เลยวิธีแรก นะครับ นี่ก็มา Minecraft นะครับ จากนั้นคุณก็ล็อกอินนะครับ เมื่อคุณล็อกอินแล้วนะครับ ก็จะมี login in นะฮะ เอ๊ะ log in นะครับ แล้วก็มี log out นะครับ ให้คุณไปที่โปรไฟล์นะครับ ก็จะคือโปรไฟล์ของคุณในMinecraft นะครับ ก็คือแล้วเราก็จะ นี่ครับ skin change in Minecraft version that later version should happen playing ลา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 ผ่อนไปนะฮะ โอเคนะครับ ผมก็จะมา อัปโหลดไฟล์นะครับ โอ้ close in hand ด้วยโน เอาไฟล์ชูเส้น จากนั้นก็ชูดไฟล์นะครับ ก็มาที่ desktop นะครับ แล้วก็มาที่ skin ของเรานั่นเอง แล้วก็ Open นะฮะ มันก็จะขึ้นมา แล้วเราก็คลิกอัปโหลดนะครับผม แล้วก็จะปรับเป็น your skin has been changed นะฮะ it will take a couple seconds for it to upgrade เอ้ย update นะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนให้เองนะฮะ ก็ how to your life อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ Gift code ก็เดี๋ยวผมสอนไอ้นี่อีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะ รอสักพักหนึ่งนะครับผมมันจะต้องรออีก สักพักหนึ่งนะครับเราถ้าเป็น 1.7 นะครับ ก็ต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ Skin change may take up to an hour to be applied ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะฮะ If you playing version 1.3 ภาษาไทยกู or earlier ก็คือหรือเก่ากว่านะฮะ Skin change will not refresh in game นะฮะ ก็คือ skin ของคุณจะไม่เปลี่ยนไปในเกมนะครับผม ถ้าเกิดคุณเล่น 1.3 ลงไปนะฮะ โคตรหัวโบราณเลยนะ เนี่ย 1.3 เนี่ย โอเคนะครับผม เอาละ เอาโอเคนะครับ ขั้นตอนเมื่อกี้นะครับที่ใช้โปรไฟล์นะครับ ก็คือว่าสามารถ ทำจากเว็บอื่นได้นะครับ อย่าง Nova Skin อย่างนี้ก็ทำได้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการที่ทำคล้ายๆกัน หรือคุณจะใช้ GIMP ใช้Photoshop ช่วยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะแตกกันเป็นพิกเซลแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ โฮมานี่ก็น่าจะไล่สีมาก่อนแล้วมันแตกเป็นอย่างนี้ หรือไม่งั้นก็จุดพิกเซลไปเลย นะครับ ปล่อยไปนะฮะ หน้าจอ epic นะ โอเคนะฮะ ก็จะมาทดสอบกับเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม ต่อ เอา shader ค้างไว้ 8.3 นะครับ จะได้ดูความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเคครับ Already playing อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ อ๋อ shader อันนี้เป็นที่ shader นะครับ ถ้าเกิดไม่เป็น shader มันก็จะเด้งหายไปเลยนะครับ แล้วเรามาเล่น <coughs> ติกันดีกว่านะครับ ผม Logging in นะฮะ นี่เห็นไหมผมหัวดำแล้ว นะครับ โอเคนะฮะผมหัวดำแล้ว แล้ว skin ก็มีสีขาวมาปะแล้วนะฮะ เพราะความจริงก็คือว่าผมมี skin นี้ skin เปลี่ยนเป็น skin นี้มานานแล้วล่ะ แต่ว่าหัวยังเป็นสีน้ำตาลอยู่ นะครับผมก็ขอจบ การ สอนทำ skin เท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามาดู แล้วชอบนะครับผมแล้วคุณยังเป็น ID เถื่อนอยู่นะครับก็สามารถกด Subscribe นะฮะใน channel ของผมเพื่อรอ อัปโหลดนะครับอัปโหลดเวอร์ชันของรหัสเถื่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ล็อบบี้อย่างสวย